นี่ รู้จักกันด้วยเหรอ หรือว่าแฟนแกอะ
ไม่ใช่หรอก เนี่ยนัด เพื่อนสมัยเรียนของเราน่ะ
เพื่อนจริงหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าแฟนเก่าแกนะ แต่ฉันว่า แกกับเขาก็เหมาะสมกันดีนะ ดูการแต่งตัวแกดิ
นี่เตย สมัยเรียนแกไม่เคยมีเพื่อนเหรอ ถึงได้ไม่เชื่อ หรือว่าแกไม่มีใครคบ
นี่ ยายออน แกว่าฉันเหรอ
เออ พวกแก ฉันว่า เรามาสั่งอาหารกันเถอะนะ นัด ของฉันเอาเป็นสเต็กแซลมอนแล้วก็ซอสเนยนะ ออน แกกินอะไรอะ
อืม ฉันเอากะเพราเนื้อแดดเดียวไข่ดาวก็พอละ แล้วแกล่ะเตย
ฉันเอาข้าวผัดหมู แหมนุ้ย แกสั่งอาหารแพงขนาดเนี้ย แกจะเอาไปอวดใครล่ะ เงินเดือนแกคงเยอะมากเลยสิ
เตย แกไม่พูดอ่ะ ก็ไม่มีใครว่าแกเป็นใบ้หรอก
เออแล้วเครื่องดื่มรับเป็นอะไรดีครับ
ฉันเอาน้ำเปล่าค่ะ แล้วพวกแกล่ะ
ของฉันก็น้ำเปล่า
แกล่ะ เตย
ฉันก็เอาน้ำเปล่านี่แหละ
ถ้างั้นรอสักครู่นะครับ
เฮ้ยนุ้ย นี่กระเป๋าใหม่เหรอ เฮ้ยใบนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ ฉันอ่ะเคยเห็นในช็อปนะ แต่ว่าฉันไม่กล้าเข้าไปดูอ่ะ
ใบเนี้ยฉันได้มาราคา15,000ช่วงโปรโมชั่นพอดี มันลดไปตั้งครึ่งหนึ่งเลยนะ เนี่ยฉันโชคดีมากเลยที่ได้ใบเนี้ย เหลือใบสุดท้ายพอดี
ถ้าจะซื้อกระเป๋าทั้งทีทำไมต้องไปแย่งซื้อของลดราคาด้วยล่ะ ถ้ารายได้ต่ำเนี่ย รสนิยมไม่ต้องสูงก็ได้นะ ตามตลาดนัดก็ใช้ได้ ดีเหมือนกัน ทนด้วย
ฉันว่าแกคงตามไม่ถึงอะ กระเป๋าแพงวัสดุมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้ว อีกอย่างนะใบเนี้ยมันเป็นของแท้ ไม่ใช่ของหลงลิขสิทธิ์แบบที่แกใช้อยู่อะ
แล้วไง ซื้อของแพงมาใช้ แล้วมันจะลอยได้เหรอ
ฉันก็ไม่เห็นว่ามันจะแพงตรงไหนเลยนะ อีกอย่างเนี่ยใบเนี้ยมันทนแล้วก็ใช้ได้นานด้วย เราก็ไม่ได้ซื้อบ่อยๆสักหน่อยนี่ นานๆทีซื้อให้เป็นของรางวัลตัวเองอะ
15,000เนี่ยนะไม่แพง ใบเนี้ยจะเท่าเงินเดือนของแกเลยมั้ง
แกจะอะไรกับกระเป๋านุ้ยมันนักหนาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ยืมเงินแกไปซื้อสักหน่อย
ฉันก็แค่หวังดีหรอก ใช้เงินเกินตัวขนาดเนี้ย ระวังหนี้จะท่วมหัวนะ
งั้นฉันก็คงต้องขอบคุณแกใช่ไหม ที่เป็นห่วงเรื่องส่วนตัวของฉันขนาดเนี้ย
อืม นี่ แกอย่าบอกนะ ว่าแกซื้อโทรศัพท์ใหม่ด้วย
ใช่ ทำไมหรอ
ก็ไม่มีอะไรหรอก เธอจะใช้เงินเกินตัวไปหรือเปล่า
ฉันก็มีเงินเก็บอยู่บ้างนะ แต่ดูเหมือนว่าแกจะเดือดร้อนนะ หรือว่า แกก็อยากได้หรือเปล่า
ฉันไม่เสียเงินตั้งเยอะไปซื้อหรอก โทรศัพท์รุ่นอื่นก็ใช้ได้ ไม่เห็นจะต้องมาอวดเลย
อวดตรงไหน ฉันไม่เห็นมีใครพูดอะไรเลย ฉันเห็นมีแต่แกนี่แหละ พูดเองเออเอง ฉันก็ใช้อยู่นะ รุ่นเนี้ย กล้องสวยด้วยนะ ถ่ายผีให้กลายเป็นคนได้ด้วย แกลองเอาไปถ่ายดูปะ
นี่ยอนแกว่าฉันหน้าผีเหรอ
ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ ฉันก็แค่บอกว่ากล้องมันดี นี่แกจะร้อนตัวเกินไปหรือเปล่า
ถ้าหนี้ท่วมหัวเมื่อไหร่ ก็อย่ามายืมเงินฉันก็แล้วกันล่ะ
ทำไมพวกฉันต้องไปยืมเงินแกด้วย พ่อแม่พวกฉันก็มี
โหนุ้ย นี่ลิปเธอเหรอ ของแบรนด์เนมซะด้วย โถ ซื้อมาตั้งแพง สีไม่เห็นจะสวยเลย สู้ฉันซื้อที่ตลาดแท่งละ100 บาทยังไม่ได้เลย
นี่เตย นั่นมันลิปฉันนะ แกควรขออนุญาตฉันก่อนนะ ไม่ใช่ว่าหยิบไปแบบนี้ แกหัดมีมารยาทบ้างนะ
ทำไม ฉันก็แค่ทานิดเดียว เดี๋ยวก็คืนแล้วปะ ฉันก็ไม่อยากทาขนาดนั้นหรอก สีไม่เห็นจะสวยเลย ชิ
นี่ขนาดสีไม่สวยนะ เธอยังเอาไปทาเลย ถ้าบอกว่าสีสวยเนี่ย เธอไม่เอาใส่กระเป๋ากลับบ้านไปเลยหรอ
ฉันก็แค่ทานิดเดียว แล้วนี่พวกแกจะทำเรื่องเล็กให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ทำไมเนี่ย พวกแกรวยไม่ใช่หรอ ซื้อใหม่อีกสัก10 แท่งก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไหนๆก็ไหนๆละ แท่งนี้ฉันขอแล้วกันนะนุ้ย
โถเตย ที่บ้านอะไม่เคยสอนหรอ ว่าอย่าไปอยากได้ของคนอื่น ฉันว่านะ ถ้าเธออยากสวยเนี่ย เธอก็ลองกินเครื่องสำอางไปดูสิเผื่อจะได้สวยจากภายในสู่ภายนอกอะใช่ไหมนุ้ย
ฉันว่าก็น่าจะจริงนะ เตย ถ้าแกไม่มีเงินเนี่ย มันไม่เป็นไรหรอกนะ แต่มารยาทเนี่ยแกต้องมี
ใช่ นี่ก็เที่ยงกว่าละ นุ้ย เราไปหาอะไรกินกันเถอะ
ทำไม ดันแค่นิดเดียวทำมาเป็นสำออย
นี่แกเป็นบ้าอะไรเนี่ย ถึงมาผลักนุ้ยเนี่ย
ก็ช่วยไม่ได้ ใครใช้ให้มันมาว่ ฉันนิสัยโจรเองล่ะ ฮะ
ถ้าแกกล้าทำเพื่อนฉันนะ ฉันเอาคืนแกหลายเท่าแน่ ทำไม แกว่าคนอื่นได้ คนอื่นว่าแกไม่ได้หรือไง
คนมีการศึกษาเนี่ยเขาต้องใช้สมองมากกว่ากำลัง แต่แกเนี่ยก็คงจะไม่มีทั้งคู่นั่นแหละ
นี่แก หยุดนะเตย ทำไมแกถึงเป็นคนขี้อิจฉาเพื่อนแบบนี้เนี่ย ถ้าแกจะเป็นแบบนี้นะ ก็เชิญแกอยู่คนเดียวไปเถอะ พวกฉันสองคนอะไม่คบแกเป็นเพื่อนละ อีกอย่างนะ ถ้าแกไม่ชอบพวกฉันเนี่ย ก็ต่างคนต่างอยู่ ไม่ใช่มาตามติดชีวิตพวกฉันแบบนี้ อ๋อ แล้วก็ลิปของนุ้ยอะเอาคืนมา ไม่งั้นฉันแจ้งความแน่ ไปกันเถอะนุ้ย
เหมือน เฮ้ย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะว่ายายไม้มันจะมีรสนิยมแบบนี้อะ เฮ้ยแก แบบเนี้ยมันต้องเก็บหลักฐาน
รายลึกอันเนี้ยเพื่อนเรา คนขับรถก็ไม่เว้นเลยนะ
เฮ้ยแก ลงรถมาแล้วลงรถมาแล้ว
อุ๊ย เล่นกับคนขับรถ
ยายไม้นี่คงจะเบื่อผู้ชายในมอแล้วละมั้ง ลูกคุณหนูสมัยนี้รสนิยมแตกนะแกเนาะ
จะซูมเข้าไปใกล้ๆเลย จะได้เห็นชัดๆเอาแบบเห็นหน้าทั้งสองคนเลยนะ
แกไม่ต้องเป็นห่วงนะ ระดับฉันเนี่ย เก็บทุกรายละเอียดจ้ะ
เว้ย มาแล้ว
แกฉันสวยยัง
ฉันเติมแป๊ก
อ้าวอีฟ ตี มาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
คือ พวกเรากำลังจะไปกินข้าวนะ ไปด้วยกันไหม
ไปดิไปดิ
ฉันว่าวันเนี้ยเธอต้องเป็นคนเลี้ยงแล้วนะ
ทำไมหรอ
ก็เราอะมีข่าวเด็ดของเธอไง
ข่าวอะไรอ่ะทำไมฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เมื่อกี้ พวกเราอะเห็นหมดแล้วนะ
แกนี่รสนิยมเปลี่ยนไปเนาะ ผู้ชายหล่อๆในมหาลัยก็มีตั้งเยอะตั้งแยะแต่แกกลับเลือกไปเล่นกับคนขับรถของแกเหรอ
บ้า คนสวยๆอย่างฉันเนี่ยนะจะไปเล่นกับคนขับรถ
แต่เมื่อกี้ รถของแกโยกแรงไปหน่อยนะจ๊ะ โชเฟอร์บ้านแกนี่ แรงท่าจะดีใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ลีลาดีป่ะลีลาดีป่ะซิกแพคมีกี่ก้อนอะ เมื่อไหร่อะฉันจะได้กินแบบเธอบ้างแล้วนะ
พวกแก คิดมากไปละ เมื่อกี้โชเฟอร์ของฉันก็แค่ เข้าไปจัดของในรถเอง พอดีวันนี้ไปซื้อของมาของเยอะก็เลย
อ้างเข้าไปจ้ะ
เอาละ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  วันนี้ฉันเป็นเจ้ามือก็ได้ อยากกินอะไรบอกมา
กินอะไรดีอะแก
อาหารญี่ปุ่นปะ
เลิศ นี่ค่ะ
เฮ้ยฉันละหายฉันแบบนี้บ้างสิฉันอยากกินบ้าง
บอกไม่ใช่ไง
แกเขามีกี่ก้อนอะฉันแบบอยากรู้ไร
อีฟ ที่เมื่อวานมายบอกว่าไม่มีอะไรกับโชเฟอร์นะฉันไม่เชื่อหรอก
จริงแก ฉันว่านะมันต้องมี something กันแน่ๆเลยค่ะ
ฉันก็ว่ากัน
ทำอะไรกันอยู่พวกแก เฮ้ย แกมาพอดีเลยนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนเร็ว พวกฉันอะมีเรื่องจะเมา
จริงข่าวเด็ดนะบอกเลย
เด็ดแค่ไหน เฮ้ย อะแกลองทายดูสิว่าเรื่องของใคร
ยายนุ้ย
เป็นลูกคุณหนูค่ะ
ยายเฮนโอ๊ยแกนี่ก็ ยายไม้ค่ะยายไม้
จริงเหรอ
จริงเด็ดพูดเลย
นางก็เรียบร้อยดีนี่ ทำไมนางมาทำอะไรมา
แก จัดการค่ะ
ก็เมื่อวานนะ รถของยายไม้เขย่าแรงมากเลยนะแก
ใช่แบบ
แล้วแกรู้ไหม ว่ามันลงมา มันลงกับ โชเฟอร์ค่ะ
จริงแกแบบ แล้วคือแบบรถแบบ อย่างนี้เลยสั่นแรงมาก
จริงแล้วมันบอกว่าไม่มีอะไรค่ะ
จริงมันเป็นไปไม่ได้เลยพวกฉันอะเห็นกันสองตามีหลักฐานด้วยนะคะนี่
เดี๋ยว โชเฟอร์งานนี้ไหม
เฮ้ย
มันไม่เห็นหรอกเพราะว่าพวกฉันยังไม่เห็นเลย
โอ้ แกต้องเก็บเรื่องเนี้ยให้เป็นความลับนะ แกต้องเหยียบไว้ให้มิดเลยนะ ห้ามจะบอกใครเด็ดขาด
ได้
ดีมาก จริงไม่ใช่ฉันจะเปิดคลิปให้แกดูมาก แกดูนี่ ฉันแบบฉันเห็นแบบ แกเลย
ดูสิ
แกดูนี่ แกดูสิเห็นไหมเห็นไหมผู้ชายคนนี้
นี่แกดูพี่ปิดปากคนนั้นสิ
พวกแก ทำไมพวกแกต้องเอาเรื่องของฉันไปเล่าให้คนในมหาลัยฟังด้วย นี่เขารู้กันทั่วมหาลัยแล้วนะ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้มีอะไรกับโชเฟอร์
เฮ้ย พวกฉันไม่เคยเอาเรื่องของแกไปเล่าให้ใครฟังแม้แต่คนเดียวเลยนะ
แม้แต่คนเดียว
ใช่ ฉันยืนยันได้ พวกเราไม่เคยเล่าเลยนะตั้งแต่วันนั้นน่ะ
แล้วคนอื่นเขาจะรู้ได้ยังไง
เชอรี่
เชอรี่
แต่ฉันบอกเชอรี่แล้วนะ ว่าห้ามบอกใครเลยอะ
โอ้ฉันบอกมาแล้วนะให้เหยียบให้มิดอะ
โทรเรียกมันมา
พวกแกทำอะไรกันอะ เรียกฉันมามีอะไรเหรอ
เชอรี่ ฉันบอกเธอแล้วใช่ไหมว่าอย่าเอาเรื่องไม้ไปเล่าให้ใครฟัง ฉันอุตส่าห์เล่าให้แกฟังแค่คนเดียวนะ
ก็เรื่องที่พวกแกเล่ามันก็เป็นเรื่องจริงอะ ฉันก็แค่ไปเล่าให้ไอเฮนฟังแค่คนเดียวเองแค่เนี้ยไม่เห็นจะเสียหายตรงไหนเลย
นี่เห็นเธอรู้ไหมว่ายิมไม้น่ะมันแอบไปเอากับโชเฟอร์ในรถแล้วขยับอยู่นะฮึบฮึบฮึบอย่างนี้เลย
จริงเหรอแก
สุดยอดไหมล่ะแกว่า
แกเห็นกับตาเลยเหรอ
ไม่อ่ะ เยตีกับเยอีพูดให้ฟัง
ไม่เสียหาย แกไม่เสียหาย ฉันน่ะสิเสียหาย
เฮ้ยก็แค่เมาท์มอยตามภาษาเพื่อนเองอะแก
แกรู้ไหมทำไมฉันถึงโกรธขนาดนี้
อีชะนีทำฉันเสียหายนะรู้ไหม เลิกเนาะ
เข้าใจหรือยังทำไมฉันถึงโมโห
ฉันขอโทษนะ
ไปค่ะคุณหนู
ถ้ามึงคิดจะหนี มึงก็หนีสุดๆเลยนะ ขึ้นไป
คุณตำรวจคะ
ถ้ามึงอยากมีชีวิตอยู่ต่อ มึงก็ขึ้นไปอย่าลงมา ถ้ามึงลงมามึงตายแน่
พี่คะ พี่อย่าทำอะไรหนูเลยนะคะ หนูไหว้แล้วค่ะพี่ เงินที่หนูติดพี่ไว้เดี๋ยวหนูจะรีบมาคืนให้นะคะ
เฮ้ย นี่มึงยังจะพูดอีกเหรอมึงอยากตายเลยไงขึ้นไปดิ
เออ
เฮ้ย มึงเจอตัวมันไหมวะ
ไม่เจอว่ะ กูตามไม่ทัน
มันจะหนีไปไหนได้วะ มันก็ต้องอยู่แถวนี้แหละ
เอ้ย กูว่า มึงรีบตามมีนาตัวแสบไปดีกว่า ก่อนที่นายจะตามมา
เออ งั้นเดี๋ยวกูไปทางนู้นนะ มึงอยู่ตรงนี้
ได้ นี่ ลงมาได้ละ ก่อนที่พวกนั้นจะเข้ามาเห็น
ไม่ หนูจะแน่ใจได้ยังไง ว่าพี่จะไม่ทำอะไรหนู
ถ้าพี่จะทำอะไรเธอนะ พี่ก็คงทำไปนานละ
ไม่ ยังไงหนูก็ไม่ยอมลง หนูจะเชื่อได้ยังไง พี่มันเป็นคนไม่ดี
นี่เธอคงจะจำไม่ได้สินะ
เธอสามารถมากินก๋วยเตี๋ยวที่นี่ได้ทุกวัน จนกว่าพ่อจะทำไม่ไหวนะ
ขอบคุณครับ
ผมจะไม่มีวันลืมบุญคุณ ที่ลุงให้กับผม
นี่ รีบลงมาเถอะนะ ก่อนที่พวกนั้นจะเข้ามาเห็นอะเดี๋ยวพวกเราจะซวยกันหมด
เออ หนูขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ที่พี่ช่วยหนู
ไม่เป็นไรหรอก เธอรีบกลับไปหาพ่อเธอได้แล้วนะ ส่วนเงินนี้ เธอเรียกไปคืนให้พวกนั้น ที่เหลือก็ เอาไว้รักษาตัวพ่อเธอนะ
จะมัวยืนทำอะไรอยู่ รีบไปสิ ไปสิ รีบไป
อยู่เดี๋ยวนี้นะ
ไม่รู้ ไม่รู้